สวัสดีครับ อยู่กับรายการมันต่อ
กูต้องลอง
ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งคืนนี้เราจะมีคู่เชลซีกับคู่เวสต์แฮมอยู่กับผมแบลลี่พีแซและคุณพอต
อือฮึ ฮอตปีศาจแดง
ครับผม พอดีวันนี้ออกมากินไก่นะครับ ก็เลย <laughs> ถ่ายนอกสถานที่ครับ
ครับผม ก็คู่แรกนะครับในคืนนี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะเวสต์แฮมกับ
อืม เชลซี
เชลซีซึ่งเชลซีต้องไปเยือนเวสต์แฮม
อืม
แต่ดูสำหรับผมแล้วผมว่าเชลซีอะ โอเคกว่านะเพราะเวสต์แฮมนัดที่แล้ว
ผม
ยังไม่รอดจากซันเดอร์แลนด์เลยอ่ะ
อืม ผมมองไปที่เชลซีเหมือนกันเพราะว่าเชลซีอ่ะเล่นเป็นระบบมากกว่า
อืม
แล้วก็ตัวผู้เล่นเหนือกว่า ทั้งกองหน้าใครนะ เปโดเจาเปโดแล้วก็ไบโนคิเทนมันก็กระชากลากเลยได้ดีกว่าส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ย
อืม ใช่
ก็ต้องอาศัยเกมโต้กลับ
ก็ อืม
ถ้ากองหน้าอย่างฟูคุกหรือว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
โบเว่น
เออคมคมอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะทำสกอร์ได้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยเกรดเชลซีเขาดีกว่าก็เลยมองไปทางเชลซีมากกว่า
ใช่
อืม
ครับ
ส่วนคู่ต่อไป
ต่อไปนะครับก็6:30ก็จะเป็นซิตี้กับสเปอร์
สำหรับวันเสาร์นะครับ อันนี้ผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
อืม
มวยถูกคู่มากๆเลยเพราะว่าสเปอร์ก็เพิ่งชนะ3-0มาส่วนซิตี้ก็เพิ่งชนะ4-0มา
อืม
คุณว่าไงคุณทอสปีศาจแดงคู่นี้
อืมดู คือมันร้อนแรงกันทั้งคู่นะแต่ถ้าในมุมมองผมผมมองว่าซิตี้อาจจะเหนือกว่านิดๆแต่มันก็เป็นบท
อืม อือฮึ
ท้าทายของแฟนสเปอร์อะว่า
อืม
ถ้าจะลุ้นใน top four หรือว่าจะลุ้นแชมป์เนี่ย ซิตี้เป็นด่านที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าต้องข้ามเขาให้ได้อะ
อืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เล่นที่บ้านซิตี้ด้วยเนาะ
ใช่อิติฮัด
อืมสำหรับผมอ่ะผมมองไปที่สเปอร์นะคู่เนี้ย
<laughs>
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอ่ะ เขาก็เก็บเมืองแมนเรียบเลยนะ
ไอ้ยะ
สเปอร์อ่ะเขาอาจจะทำได้อีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่าสเปอร์อาจจะไม่ชนะซิตี้นะแต่อาจจะตีเสมอได้สำหรับพรุ่งนี้
อืม
อาจจะเสมอ1-1หรือไม่ก็2-2อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ากองหน้าของเขา อย่างริชาร์ดิซอนอ่ะพอมีคูดูสมาอย่างเงี้ยมันเล่นลูกกาอากาศเพิ่มขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าคูลูเชฟสกี้จะเจ็บแต่ก็ยังมีตัว
อืม
spare เล่นกองหน้าสำหรับสเปอร์ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ส่วนซิตี้อ่ะผมว่าเราก็ต้องจับตามองไรเดอร์ ว่าไรเดอร์จะส่งให้ฮาแลนด์ยิงอีกไหม
ใช่
อืมในขณะที่พวกโดกูพวก เด็กๆของซิตี้อ่ะมันก็จี๊ดๆกันอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยมองว่าพรุ่งนี้สเปอร์น่าจะเล่นแบบ anti ฟุตบอลหน่อยทำให้ซิตี้ขึ้นบอลยากๆอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่ามีประตูเยอะแน่นอน
อ่าฮะเพราะ
อืมก็
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นโทมัสแฟรงค์น่าจะไม่สำหรับผมนะไม่ hardcore เท่ากับ
อืม ปอสเตโคกลู
ใช่ น่าจะแบบมีระบบมีการแบบเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นไว้ก่อนอย่างน้อยก็ขอหนึ่งแต้มกลับไปก็ถือว่าไม่เสียหาย
อืม
แต่ถ้าไอ้ที่ผมมองซิตี้อาจจะชนะแบบเฉือนๆนะ
อืม
จังหวะของเกมอ่ะ
ก็สรุปก็คือเชียร์เพื่อนบ้านตัวเอง <laughs> คุณแมนเชสเตอร์คุณก็เชียร์เพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์ผมลอนดอนเหนือผมก็เชียร์เพื่อนบ้านลอนดอนเหนือ
แต่อาจ
<laughs> ครับต่อไป
อือฮึ ก็เป็นรอบ3 ทุ่มนะครับก็บอร์นมัธเจอกับวูฟ
อ๋อบอลมาเจอกับวูฟ
อืม
ผมมองเจ้าบ้านนะ ผมรู้สึกว่าเจ้าบ้านครั้งที่แล้วที่เล่นกับลิเวอร์พูลอ่ะมันก็เป็นทรงอยู่นะมีความแข็งแกร่งมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่คือถ้าถามมองก็มอง บอร์นมัธนะเพราะว่าตรงบอลที่เล่นกับลิเวอร์พูลครึ่งหลังนี่คือแบบดีอ่ะจาก 2-0มาเป็น2-2
อืม อืม
นะ
คู่นี้น่าจะสนุกนะเพราะวูฟเองก็เล่นกับแมนซิตี้ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แต่โดนไปเยอะ
เออแต่เขาโดนจังหวะมหัศจรรย์ไปเยอะ
<laughs> อืม
อ่า
ต่อไปนะครับก็เวลาเดียวกันก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดกับวิลล่า
เบรนท์ฟอร์ดกับวิลล่า
เออ
ผม
วิลล่า
เออผมก็เจ้านายเก่า
<laughs> อือฮึ
แต่ผมรู้สึกว่าเบรนท์ฟอร์ดอ่ะพอโทมัสแฟรงก์ออกไปอ่ะกุนซือใหม่ที่เขาเข้ามาทดแทนอ่ะ
อืม
ก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือทรงเบรนท์ฟอร์ดมันเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยก็คือเล่นลูกกลางอากาศอ่ะ เออก็คือมันเหมือนแบบได้โค้ชที่เข้ามาสานต่อได้แต่เกรดผู้เล่นอาจจะไม่ดีเท่าฤดูกาลที่แล้ว
อือฮึ
ส่วนทางอูไนเอมิลี่นัดที่แล้วผมก็บอกกับคุณไปแล้วว่าแม่งที่เจอกับนิวคาสเซิลเล่นได้แบบ โคตรน่าเบื่อมากๆเลย
ต้องเอาแล้ว
ยกเว้นใบแดงตอนช่วงท้ายเกมอ่ะก็ต้องเอาแล้ว ผมก็หวังว่าเจ้านายเก่าของผมอย่างอูไนเอมิลี่จะทำอะไรที่แบบสนุกสนุกให้ดูนะ
อืม ใช่ก็ต้องใช้นักเตะที่มีให้ได้ดีที่สุดนะสำหรับวิลล่านะ
อืม ครับ
แหมเพราะว่าพอไม่มีแรชฟอร์ดผมมัน นัดแรกฝืดไง
เห็นได้ข่าวว่าเขาจะซื้อนิโคลาแจ็กสันนี่มันอะไรกันเนี่ย
เออ
แล้วก็ทอสซากับมาร์ติเนลลี่เออรู้สึกจะเล็งมาร์ติเนลลี่อยู่เห็นได้ข่าวลือมาอย่างนั้น
อืม ครับก็ หวังว่าโอลิวัตกินน่าจะได้ลงนะ
อืม
สำหรับ วิลล่าผมว่ามันเหมือนเป็นความหวังอะ
อืมเป็นกำลังใจให้กับแฟนวิลล่านะครับ อันนี้ออกตัวนิดนึงเพราะว่าความเห็นตรงกัน ต่อไป
<laughs> นะครับ
ของผมปะ
ยังก็เป็น 3 ทุ่มก็ยังมีคู่หนึ่งก็ยังเป็นเบอร์ลี่กับซันเดอร์แลนด์
ยัง เบอร์ลี่กับซันเดอร์แลนด์
เฮ้ยทำไมฉันมองทีมเยือนวะ
ผมก็ซันเดอร์แลนด์เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเบอร์ลี่อ่ะมันก็เล่นได้ดีนะสำหรับเขาเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพป่ะ
ใช่
เออเจอกับเพย์ออฟแชมเปี้ยนชิพแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ซันเดอร์แลนด์มันมีเสน่ห์มากกว่า
อืม อืม
เออผมรู้สึกว่าตัวที่แบบ เด็กเก่าอย่างกานิซาก้าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำให้แบบเอ็นเอียงมาข้างเนี้ย แต่ถ้าวัดกันที่รูปเกมนะผมรู้สึกว่าซันเดอร์แลนด์เขาต่อบอลได้ดีกว่าแล้วก็ cross บอลอะไรเงี้ยได้ดีกว่าส่วนนัดที่แล้วว่าเบอร์ลี่อ่ะมันก็เหมือนเล่นไปตามเกมอ่ะ อืม
อืมอาจจะแบบช็อกตรงลูกมหัศจรรย์ของ ริชาร์ลิซอน
เออ ก็เลยแบบ
stun เลย 2-0คือแบบ
ใช่
เป๋ไปเลยอ่ะ
อืมผมมองไปที่ซันเดอร์แลนด์นะแต่ผมก็รู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะสูสีอยู่
อืม
อืม
เพราะด้วยระดับแบบเพิ่งเลื่อนชั้นมาบอลเดิมเหมือน ทรงบอลน่าจะพอๆกัน
อืมอันนี้ก็
มีลุ้น
นะฮะอันนี้ก็ความเห็นตรงกันสองคู่ละ ต่อไปก็เป็นอาร์เซนอลกับลีด
ใช่5 ทุ่มครึ่งครับ
ซึ่งในช็อตคุณก็บอกแล้วว่าคุณเลือกลีด
ลีดครับ
เพราะอะไรครับทีมผมไปทำอะไรให้
ก็นั่นแหละทีมคุณน่ะมาทำผมเนี่ย
<laughs> คุณน่ะต้องให้กำลังใจผมไปสู้กับลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอ
ผมก็อยากให้คุณสะดุดแล้วคราวนี้คุณต้อง ซัดลิเวอร์พูลแบบเต็มๆไง
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวลิเวอร์พูลเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าใจเย็นใจเย็น
อ่าใช่อันนั้นเนี่ยคือแบบเดี๋ยวค่อยเชียร์ก็ได้
อืม
นะครับ
สำหรับรูปเกมที่ผมคาดนะเนื่องจากอันนี้เล่นในบ้านใช่ป่ะอาร์เซนอลอ่ะ
อืม ใช่
ผมคิดว่าน่าจะจัดตัวคล้ายๆเหมือนที่เจอกับแมนยู
อืม
แต่อาจจะ เปลี่ยนตรงคาราฟิออรี่อาจจะให้สเกลี่ลงมาถ้าเกิด
ข่าว
คาราฟิออรี่มันไม่ฟิตอะอะไรเงี้ย
ข่าวล่าสุดของอาร์เซนอลนี่ได้ ตัวจากวิลไอพาเลตพาเลตใช่ไหม
เอเซ่ อืม ใช่
แล้วก็ที่เอาพาเลตมาเพราะไคฮาแวร์ตมีข่าวว่า
อืม
เจ็บ
เจ็บ
อืม
แต่ครั้งที่แล้วที่เจอแมนยูฮาแวร์ตลงครึ่งหลังไง ผมคิดว่า line up น่าจะคล้ายๆกับตอนที่เจอแมนยูแต่อาจจะเปลี่ยนคาราฟิออรี่เป็นสเกลลี่ส่วนเอเซ่ผมคิดว่านัดนี้น่าจะยังไม่ได้ลงเพราะว่าเขาต้องตรวจร่างกายทำนู่นทำนี่ทำเอกสารก่อนอาจจะแบบไปนั่งดูเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แต่ว่า อาร์เซนอลเนี่ยหน้าไม่ว่าจะโยเคเลสซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่นี่
อืม อืม
น่าจะครบนะ
อืมคิดว่าน่าจะครบ
คือแล้วก็อีกอย่างแดนกลางอย่างโอเดการ์ดกับไลท์ก็เหลือเฟือแล้ว
อืมก็มาดูกันว่า ชูเมเมนดี้อ่ะจะได้เล่นนานขนาดไหนหรือว่าจะเปลี่ยนนอร์การ์ดลงมาบ้างหรือเปล่าส่วน
อืม
เซนเตอร์อะยังไงก็ต้องเป็นมาการเยสกับซาลิบา
อืม
อืม
พอพูดแค่ชื่อผู้เล่นอาร์เซนอลแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้วะฮะลีดส์
เฮ้ยแต่ผมเห็นลีดเล่นกับ เอเวอร์ตันมานะลีดแม่งต่อบอลดีมากก็คือแบบ เกมเป็นทรงเลย
อืม
อาจจะต่างกันที่คุณภาพนักเตะแต่ผมคิดว่าพอเล่นกันอ่ะ อาเซนอลก็อาจจะเสียประตูจาก เกมรุกของลีดได้นะถ้าเกิดจังหวะมันลงตัวหรือว่าเกิดความผิดพลาดอ่ะยิ่งแบบกองหลังอาเซนอลชอบจ่ายบอลในจังหวะเสี่ยงๆไม่ยอมเคลียร์ทิ้งด้วยมันอาจจะมีประตูนะ
อืม อ่า อ่า อย่างกับบางทีอาจจะลอยขึ้นมาเพราะว่าเห็นแบบแต่นัดแรกของแมนยูอ่ะเอ็มโบโบมีโอกาสมีพื้นที่ว่างในการลากเลื้อยผมก็หวังว่าลีดเนี่ย
อืม อืม
เดนิเอลเจมเนี่ย
อืม
นะเด็กเก่าเนี่ย อาจจะแผงฤทธิ์ขึ้นมาก็ได้
อืม แล้วก็นักเตะญี่ปุ่นของลีดอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ผมเห็นเขาเล่นอยู่
อืม อ่าตัวหน้าต่ำของเขา
อ่า ตัวนี้ก็เล่นบอลดีสามารถแบบพักบอลจ่ายบอลให้เพื่อนได้แล้วก็มีวินัยสูงด้วย
อืม ใช่ครับ
ในขณะที่ปีกสองข้างของเขาก็เร็ว
อืม
ผมมองว่าเป็นเกมที่มันแน่นอนแต่ผมก็เลือกทีมตัวเองส่วนคุณเลือก
แน่นอน อุ้ย
<laughs> ลีดผมมั่นใจว่าน่าจะชนะประมาณ2 ลูกนะ
อืมฮะ
อาจจะแบบ3-1หรือไม่ก็2-0อะไรประมาณเนี้ย
ผม ผมผมถ้าคุณต่อเนี่ยผมลองเนี่ยคือเอาเสมอก็พอแล้ว
อ่า
สบายใจแล้ว
ครับ
นะจะได้ไปแบบอันนัดต่อไปเนี่ยมันต้องเอาแล้วเพราะว่า liverpool ถ้าเก็บสองแต้มติดแล้ว
เฮ้ย
อาร์เซนอลสะดุดตรงนี้ใช่ไหมนั่นแหละตัดสิน
ไม่ เฮ้ยกูต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุดเว้ยเก็บลีดแล้วไปเก็บลิเวอร์พูลต่อดีวะ
นะครับอันนี้คือรายการมันต่อนะฮะ
ครับ
ส่วนผมก็ลองเนี่ย
ตอน ครับ ต่อไปก็จะเป็นค่ำคืนวันอาทิตย์
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ก็มาเริ่มกันที่คู่สองทุ่มนะครับคริสตัลพาเลซเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์
โอ้โหวันนี้ก็มวยถูกคู่ คริสตัลพาเลซก็กำลังเปลี่ยนแปลงทีม
อืม
อย่างที่คุณทอสบอกเมื่อกี้ก็คือเอเซ่ก็ย้ายจากคริสตัลพาเลซมาอาร์เซนอล
ใช่
ก็ต้องมาดูว่า กองหน้าของเขาอย่างมาดูเอนเก้อย่างเงี้ย
อืม
จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องไหมเพราะว่า
มาเตต้า
มาเตต้าใช่ไหม
เออ
มาเตต้าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องไหมเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์
อืม
คอนเฟอเรนซ์ก็เพิ่งยิงไปเป็นชัยชนะครั้งแรกในเกมยุโรปของคริสตัลพาเลซ
อืม นะ ตอนนี้ก็จะเหลืออะไรมาเตต้าเหลือซา
อืม ในขณะที่นักเตะคนอื่นก็เป็นสไตล์ตัวใหญ่ๆ
อืม
เขาก็จะแข็งแรงแล้วก็เล่นลูกโหม่งได้ดี ในขณะที่ Nottingham Forest ในมุมมองของผมนะ Nottingham Forest ก็เป็นทีมที่มีนักเตะตัวสูงเยอะ ในขณะที่ อ่า กิฟไว้ป่ะ
ใช่
ก็ลากเลื้อยได้ดี ก็มีอาวุธในการเล่นค่อนข้างเยอะ
ใช่
แล้วก็มีศูนย์หน้าที่ไว้ใจได้ประสบการณ์สูงอย่างคริสวูด
ใช่ ใช่
อืม
นะก็ฟอเรสก็จริงๆไม่ขี้เหร่นะเพราะอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันก็ ตำแหน่งอันดับสี่มายาวนานเพราะนั้นมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว
อืม
อย่างกิฟกู๊ดกิฟไว้เนี่ยก็โอเคแล้วยังมี อะไรนะฮัสซันโอดอยอีกซึ่ง
อืม
ก็เป็นตัวทีเด็ดอีกเหมือนกัน
แล้วคุณคิดว่า ชัยชนะจะยิ้มให้ใครหรือว่าเสมอ
อืมเออมันเลือกยากนะ
อืม
แต่ทำไมวันนี้รู้สึกว่าคู่สัปดาห์นี้ผมจะไปทางทีมเยือน
ทีมเยือนใช่ไหม
เออ ถ้ามองนะผมชอบฟอเรสต์มากกว่า
อือฮึแต่ผมมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอ1-1
อืม
หรือไม่ก็0-0อะคิดว่าเสมออะเสมอแบบจะมีสกอร์หรือไม่มีสกอร์แค่นั้นเอง
อ่า
นะฮะเพราะว่าทีมมัน แน่นพอๆกันเลย
ครับ
อืม
คู่ต่อไปครับก็2 ทุ่มเหมือนกันเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับไบรตัน
เอเวอร์ตันเจอไบรตัน
อือฮึ
นี่เป็นนัดแรก
ในสนาม
ใหม่ ชื่ออะไรวะฮิว อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบดดี้มัว
ใช่
เออแม่งติดอยู่ที่ป่าอีกแล้วเป็นการเปิดสนามใหม่ของเอเวอร์ตันนะครับ
อืม
คิดว่า เดวิดมอยน่าจะจัดหนัก
ต้องเอาแล้วเอาเลิกเอาชัย
ค่ะ
เล่นสนามใหม่มันต้องแบบ ครั้งแรกอ่ะ
อืม
จะเจอกับไบรตัน
อืมเจอกับไบรตัน
อืม
ที่ นัดแรกมันเล่นประหลาดประหลาดมาด้วยนะ
เกือบ จริงๆจะชนะแล้วอ่ะ
เออ
เออเกือบชนะแล้วอ่ะแบบจะชนะอยู่แล้วมันโดนตอนสุดท้าย
แต่ถ้ามานั่งดูทั้งเกมดีๆอ่ะ ผมอยากบอกคุณมากว่า ไบรตันมันเล่นอะไรก็ไม่รู้จริงๆมันเล่นจังหวะแบบแปลกๆกันอะเยอะมากเลยนะ
ใช่ หลายหลายคนมองแบบว่าเฮ้ยบาลิบ้าใจไปแมนยูแล้วหรือเปล่า <laughs>
เออ ในขณะที่เอเวอร์ตันอะที่เจอกับลีดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ
อืม
ผมมาดูนะเกมรับของเดวิดมอยอะ ก็คือแน่นมาก ตัวลุกก็เล่นเกมสวนกลับได้ดีต่อบอลเองก็ได้
อืม
แต่ว่าที่แพ้เพราะว่ากรรมการแม่งให้จุดโทษเพราะว่าไปโดนแขนทาคอฟสกี้แล้วไปโดนแบบอย่างเงี้ยโดนตรงเนี้ยทั้งที่แขนแนบลำตัวแล้วอะเออแม่งค้านสายตาผมมาก สำหรับนัดเนี้ยผมมองไปที่เอเวอร์ตัน
อืมผมมองในมุมมองผมมองที่สนามใหม่วะมันต้องมีผลวะ
อืมก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะ
นะ
เอเวอร์โตเนียนเขาก็รออยู่
<laughs> เออ
อืม
นะ แล้วก็ ไบรตันอาจจะต้องจูนอีกสักนิดอ่ะ
อืม
เพราะว่าในนัดแรกคือแบบเฮ้ยหนึ่งลูกคุณไม่สามารถปิดลูกที่สองหรือว่าปิดรักษาสกอร์ได้
อืม
สำหรับเอเวอร์ตันผมว่าทำได้นะเพราะอย่างเบโต้
อืม
มันต้องมีโอกาสอ่ะ
อืม ผมคิดว่าด้วยเสียงเชียร์ด้วยบรรยากาศ
อืม
น่าจะได้ฝั่งเอเวอร์ตัน
ใช่ครับ ต่อไปครับคู่สุดท้ายเหมือนกันเขาแข่งเวลาเดียวกันเลยเหรออ๋อ
อ่า
ของผมมันทุ่มครึ่ง
คุณดึกกว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่เร็วกว่า
ก็เป็นทีมใคร ไม่ได้นอกจากทีมคุณท้อนั่นแหละ
ใช่ครับทีมอาถรรพ์แบบเอ้ยไม่ใช่อาถรรพ์เวลาอาถรรพ์ผมอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่านัดแรกแมนยูสี่ทุ่มครึ่ง วันอาทิตย์อันนี้ 4 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับก็แมนยูครับไปเยือนฟูแล่มที่คาเวลคอตเทจ
อือฮึ
ซึ่งเป็นนัดแรกในการเยือน บอกจริงๆอะยังไม่มั่นใจเลยอะ ไม่มั่นใจเลยว่าแมนยูจะสามารถเก็บชัยชนะครั้งแรกได้
ครับขออภัยเสียงแทรกนะครับพอดีอยู่นอกสถานที่กัน
ครับผม
ก็ เจอสาขาสอง อาเซนอลสาขาสอง
อืม
ฟูแลมมีเด็กเก่าอาเซนอลเพียบเลย ผมมองว่า ฟูแลม ยังเล่นไปตามเกมอยู่นะยังไม่ได้แบบ
อืม
เป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าแบบเข้าฟอร์มเท่าไหร่นะเพราะว่าก็เกือบโดน ไบรตันซัดมาเหมือนกันแต่วันนั้นนะไบรตันมันก็เล่นแปลกๆเอฟเอ ฟูแลมมันก็มีความแข็งแกร่งมีความเป็นระบบระเบียบระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าปัญหาของเขาคือความคม เขายังคมที่จะทำสกอร์ใน open play อะยังไม่ค่อยได้ในความคิดผมนะสำหรับฟูแลม
อืม
ผมมองว่าแมนยูอ่ะมีโอกาสชนะสูงกว่า
ครับ ครับสำหรับแมนยูก็ต้องเรียกความมั่นใจหลายๆอย่างนะสำหรับนักเตะใหม่อย่างคุนย่า
อืม อืม
เอ็มโบโบหรือแม้แต่เชสโก
อืม
ที่จะต้องมาเป็นสามประสานในแดนหน้าเนี่ย
อืม
มันจะต้องแบบมีสกอร์ในพรีเมียร์ลีกได้แล้วแล้ว
อืม
ถ้าไม่เรียกความมั่นใจกับทีมฟูแล่ม มันก็ไม่รู้จะไปเรียกความมั่นใจจากทีมไหนละเพราะเดี๋ยวเลยไปเนี่ยต้องเจอทั้งซิตี้เจอทั้ง
อืม
อะไรอะทีมใหญ่อะ
ลิเวอร์พูลป่ะ
ฮะ
ลิเวอร์พูลป่ะหรือว่าเจอ
ยัง
top seven ก่อน
ใช่
เจอนี่ป่ะ นิวคาสเซิลหรือว่า นิวคาสเซิลหรือว่าวิลล่าป่ะ
อืมจำได้ว่าที่เจอซิตี้อะแน่
อืมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
ๆใช่ครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่านัดมันจะมีนัดเนี้ยแหละที่เจอกับฟูแล่มแล้วแบบเฮ้ย ต้องเอาละ
อืม
ถ้าไม่เรียกความมั่นใจมัดเนี้ย ก็ไม่รู้จะนัดไหนเพราะอ่ะผมนึกออกแล้ว พอเจอกับ ฟูแล่มเสร็จแล้วไปเจอเบอร์ลี่พอเจอเบอร์ลี่แล้วเนี่ยไปเยือนซิตี้แล้วก็เปิดบ้านเจอเชลซี
อ๋อเชลซีเลยเหรอ
ใช่ เพราะงั้นเนี่ย นัดที่เจอกับฟูแล่มกับเบอร์ลี่มันต้องมีแต้มมันต้องเอาแหละระบบมันต้องมาอะไรมันต้องดีขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยอามูริมต้องตอบคำถามแฟนบอลเลยว่าเฮ้ย
อืม
คุณได้ตัวที่คุณต้องการมาแล้วทำไมมันยังไม่ได้อย่างกับเล่นกับอาร์เซนอลไม่รู้ว่าด้วยความเป็นแท็กติกของอาร์เซนอลหรือเปล่าคือแต่ว่าแมนยูเล่นดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นในนัดเนี้ยแมนยูต้องเล่นแบบนั้น และที่สำคัญคือมึงอย่าเสียประตูโง่ๆอีก
อืม
เออลูกจังหวะแบบง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวว่าโง่ๆเลยแบบเสียง่ายๆแบบนั้นอีกอ่ะ
เขาน่าจะมีประสบการณ์แล้วเขาน่าจะระวังมากขึ้น
เออ
เออทั้งแนวรับทั้งผู้รักษาประตูอะ
นะครับแล้วก็ ต้อง มันต้องสักคนอ่ะถ้ามันมาผมว่ามันน่าจะต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะคุนย่า
อืม
หรือเอมโบโบทั้งคู่ไปกับบอลได้ดีมีบอลทะลุทะลวงได้ดี ส่วนตำแหน่งอีกอันหนึ่งที่ผมกังวลก็คือ
อืม
จะบูโน่ไปเล่นตรงไหนเพราะว่าตรงกลางบูโน่ก็ไม่ work
อืม
เพราะว่าข้างหน้าก็มีทั้งเอมบูโบมีทั้งคุนย่าแล้วก็ถ้าเอาเชสโก้ลง ก็ยิ่งไม่ work เลยว่า บูโน่อ่ะจะยืนยังไง และยิ่งมีตัวเปลี่ยน อีกตัวหนึ่งก็คือเมสันเมาท์
อืม
ซึ่งเราเรียกได้ว่าแมนยูนี้ล้นไปแล้วอะในตำแหน่งกองหน้าเกมรุกอะ
ก็อาจจะสลับกันเล่นได้ไหม
ใช่มันก็จะเป็นสลับกันเล่นแหละอาจจะ ใครลงก่อนใครสำรองแต่ตรงกลางอะเป็นบูโน่แน่ๆ
อืม
แต่ถ้าบูโน่เล่นไม่ออก แมนยูก็ มันเหมือนใช้ถ้าใช้บูโน่เล่นไม่เต็มประสิทธิภาพแมนยูก็เล่นได้ไม่ดีอ่ะ
อืม
คือแบบจะมีเลยหรือไม่มีเลยเนี่ยแหละ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามูรินจะจัดตัวยังไง
ใช่
ครับคู่นี้ผมมองไปที่แมนยูนะ
เอาจริงๆครับในนั้นเนี่ยผมเป็นประเภทที่ต้องบอกก่อนว่า ผมจะชอบเชียร์ตรงกันข้าม ถ้าผมแบบว่าเอ้ยมองตรงกันข้ามปุ๊บมันก็จะตรงกันข้ามกับแล้วว่าเออจะได้เฮกับแมนยูอ่ะ เออถ้าใครถามอุ้ยฟูแล่มแน่นอนแล้วพอแมนยูชนะนี่แหละ เออแต่ไม่เคยกล้ามั่นใจกับแมนยูมั่นใจทีไรเสียใจหนักทุกทีแบบตอนอาร์เซนอลเนี่ยผมจริงๆนะผมมั่นใจว่าแมนยูต้องเอาได้เดี๋ยวมันต้องมา
อืม
เป็นอย่างนั้นไปผมก็เลยแบบว่าอ่ะรอบนี้ฟูแล่ม
ครับ
แล้วก็ค่อยเฮ
ครับ อ่ะต่อไปก็พี่ๆเต็งหนึ่ง
อืม
ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิล
ใช่ครับ
อันนี้บ้านใครเอ่ย
บ้านนิวคาสเซิลกับเซนต์เจมส์พาร์ค
อ๋อเซนต์เจมส์ปาร์ค ปัญหาอีซักก็ยังไม่เคลียร์
เออ
เออ
แล้วมาเจอกันไวด้วยนะไอทีมที่จะซื้ออีซักเนี่ย
เออ คู่กรณีโดยตรง
เออ
รับรองว่าแฟนบอลของสาริกาดงกระหึ่มแน่ๆ
อืม
อืม ผมมองว่าตอนเนี้ยนิวคาสเซิลน่ะ ด้วยความที่อีซักงองแงอยากจะย้ายทีมนะแล้วเขายังหาคนมาทดแทนกองหน้าไม่ได้อะทำให้การเสริมตัวของเขาอ่ะยัง
อืม
ใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่อ่ะ
อืม
ตัวใหม่ถึงแม้ว่าจะเร็วแต่ว่า มันก็ยังแบบยังทำประตูไม่ได้อะมันก็ยังมั่นใจขนาดนั้นไม่ได้
อ่า ก็
ซึ่งตัวใหม่ก็คือ
มันถ้าของแรงของนิวอะเหรอ
ของนิว
อย่างอีลองก้าที่มาใหม่อ่ะ
เอออีลองกาเด็กเก่านายอืม
คือผมมองว่ามันมีแต่ตัวเร็วๆอ่ะแต่ตัวจบสกอร์ดีๆเหมือนอีซักอะยังไม่มีอย่างอีลองก้าแอนโทนีกอร์ดอนหรือฮาวิบานอ่ะ
อืม อืม
คือมันเร็วทุกตัวเลยนะ แต่แบบมันยังไม่ใช่แนวจบสกอร์แต่กลางเราสู้ได้อยู่แล้วแหละผมว่า
อืม
สูสีนะทั้งโตนาลี่ทั้ง อ่า อะไรนะบูโน่กิมาไล
อ่า
เนี่ย แล้วก็โชลิงตัน
อืมก็มีลุ้นอยู่
ใช่เพราะเอ้ยกลางแม่งแน่นปึกอะ แต่ตัวจบสกอร์อย่างอีซักเนี่ย มันเป็นปัญหาของนิวที่ต้องหากองหน้าซึ่งอย่างที่บอกว่านิวก็อยากได้เชสโก้แล้วแต่ว่าแมนยูตัดหน้าไป
อืม อืม
นั่นเองก็รอดูว่าจังหวะของนิวจะ
เอ็ดดี้ฮาวจะ
สวนกลับ
อ่า
liverpool ได้หรือเปล่า
ใช่เอ็ดดี้ฮาวจะจัดการยังไง
อืม
ส่วนลิเวอร์พูลถ้าผมจำไม่ผิดได้ข่าวว่าฟิมปงเจ็บแล้ว
ใช่เรียบร้อยไปแล้วครับฟิมปงเจ็บไวเกิน
อืม ฮะก็อาจจะต้องให้ใครนะแบดลี่เหรอ
เออผมอยากให้มิโตมะ
คือโคติคือ
ไม่ใช่มิโตมะไอ้นี่เอนโด
เอนโด
<laughs> ผมอยากให้เอนโดเป็นแบ็คครับ
เอ๊ะ เรียกชื่อผิดกันทั้งคู่เลยเนี่ย เอาเอเลียดอ่ะ
แบบ อืมเอเลียดก็ได้อยู่นะฮาวิเอเลียดอะ
อืม
แต่แบบ ถ้าผมมองแล้วตอนนี้มี ก็มิโตมะแหละเล่นดีแล้ว
ไม่ใช่เอนโด
<laughs> เฮ้ย
มิโตมามันอยู่ไบรตันเว้ย
ไปทันเอนโด
เออ
เออ
สำหรับแผนเกมรุกอะไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่ละผมรู้สึกว่าแม่งมันโหดมากอีกิติเก้โฟเรนเวียส
อืม ใช่
ปีกเป็น
กักโป
กักโปกับโมซาร่า
ใช่
มันแน่นแน่นแน่นเลยอ่ะ
แน่นโอ้ย
กองกลางแบบกาเฟนแบก
แม็กอลิสเตอร์
อ่าโซโบอย่างเงี้ยโซบอสไลอย่างเงี้ยคือเต็มที่อ่ะ
สโบสไล เออ
กองหลังนี่แหละยังไม่ค่อยแบบอันนั้นอ่ะ
ก็ อยากให้ฟอร์มโกนาเต้เนี่ย <laughs> เหมือนวันนั้นจริงๆ <laughs> นะหรือฟันได้มีจังหวะพลาดสักนิด
อืม
นะครับ แล้วก็แบ็คอย่างอะไรเฮอร์เคสมั้ง
อืม
เออแต่ใครจะมาแทนฟิมปงก็
ไม่รู้สิคิดว่าน่าจะเป็น
เออ นึกไม่ออกอ่ะ
มาดูกันว่าอาร์นี่สล็อตจะจัดใครแทนตำแหน่งฟิมพงนะครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเอ๊ะผมแบบนึกไม่ออกแต่ว่า
อืม
เขาจะเอาใครมาเล่นแบบนัดนั้นเนี่ย ก็มีการเปลี่ยน เอาเอนโดลงมาแล้วไม่ work
อืม
ก็เปลี่ยนอีกทีเอาเคอร์ติสโจนไหม
ใช่ตอนนั้นมันโจร
เออ อาจจะเป็น
ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ
ครับผมก็เชียร์เต็มที่ครับ
ครับ
ทูนอาร์มี่
อันนี้ผมก็มองไปที่นิวคาสเซิลเหมือนกันครับ ถ้ายังไงก็ ฝากเอ็ดดี้ฮาวจัดการอาร์เน่สล็อตให้ด้วยนะครับ
ครับผมแม้ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะถ้าเฉือนนะลิเวอร์พูลก็อาจจะ
แต่ ผมมองว่า liverpool ก็ยังได้เปรียบอยู่
เฉือนเฉือน เออได้เปรียบ
ก็ยังเฉือนได้อะ
แต่ถ้าถามว่าเชียร์ นิว
ทั้งแมนยูทั้งอาร์เซนอลเชียร์นิวแน่นอน
<laughs> นะครับอาร์เซนอลมีผลพลอยได้ในนัดหน้าไง โอเคครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การกด Subscribe การกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์คุยกับพวกเรานะครับ
ครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ให้พวกเราก็ Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้แบบมาคุยกันเยอะๆนะครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนทีม อา arsenal หรือ
ทีมอาร์เซนอลแมนยูทีมไหนก็ได้
แมนยูนะครับ
Subscribe มาเลยครับยินดีคุยกับทุกคนนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับ ตอนนี้ก็พวกผมเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันที่พรีเมียร์ลีกครับ
ครับผมก็
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ